สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจาะสนามการเมือง พรรคประชาชาติป้องแหม่มโพธิ์ดำ เตือนตำรวจ อย่าบ้าจี้ดำเนินคดีคนแฉขบวนการ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน นายสุพจน์ อาวาส โฆษกพรรคประชาชาติระบุว่า ไม่เห็นด้วยกับการที่ตำรวจตามล่าตัว และจะดำเนินคดีแหม่มโพธิ์ดำ ฐานนำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ สืบเนื่องจากเพจ เฟซบุ๊ก แหม่มโพธิ์ดำ ได้นำข้อมูลอันเป็นพฤติการฉ้อฉล เกี่ยวกับการกักตุนและการขายหน้ากากอนามัยจำนวนมาก ซึ่งโยงใยไปถึงคนในรัฐบาล ต่อมาขบวนการดังกล่าวก็ถูกเปิดโปงมีการยึดของกลาง และจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวนมาก โดยนายสุพจน์กล่าวว่าแหม่มโพธิ์ดำเคยได้รับคำชมจากนายกรัฐมนตรีตอนเกิดเรื่องใหม่ๆ ว่าเป็นเพจน้ำดี แล้วเหตุใดตอนนี้ตำรวจจึงมาเล่นงานให้ต้องเดือดร้อน แหม่มโพธิ์ดำมีบทบาทสำคัญในการเปิดโปงการทุจริตผิดกฎหมายหากินกับหน้ากากอนามัยและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ในภาวะวิกฤตไวรัสกำลังระบาดหนัก นายสุพจน์กล่าวต่อว่าแต่หน้ากากอนามัยกลับขาดตลาด เพราะมีการกักตุนไว้ขายตลาดมืด เพื่อแสวงหากำไร หากไม่ได้ข้อมูลจากเพจ เฟซบุ๊ก แหม่มโพธิ์ดำ คนทำผิดก็อาจจะลอยนวล และหากินบนความเดือดร้อน ความเสี่ยงอันตรายของแพทย์ และคนไทยจากไวรัสระบาดต่อไป รู้สึกเห็นใจแหม่มโพธิ์ดำอย่างมากที่เขียนระบายความรู้สึกผิดหวังในเฟซบุ๊กที่ถูกตำรวจตามหาตัว เพื่อดำเนินคดี ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของตำรวจควรจะลงมาตรวจสอบ กรณีนี้แล้วรีบแก้ไข ก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายออกไป ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของตำรวจ นายสุพจน์กล่าว นอกจากนี้กล่าวอีกว่าตนขอเรียกร้องให้สังคมช่วยกัน แสดงออกปกป้องแหม่มโพธิ์ดำ ที่กล้าตีแผ่ข้อมูลขบวนการหากินกับหน้ากากอนามัย แต่กลับจะต้องเดือดร้อน เพื่อไม่ให้คนดีถูกกลั่นแกล้ง รังแก อย่างไม่เป็นธรรม ไม่เช่นนั้นเราจะหาคนดี คนกล้าที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวมไม่ได้ เนื่องจากท้อแท้สิ้นหวังเสียก่อน พิชัยสับรัฐ งัดพรกฉุกเฉินปิดปากประชาชน มุ่งใช้กับคนเห็นต่าง วันที่ สิบสอง เมษายน นายพิชัย นริพพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้กล่าวว่า ตามที่ตนได้เตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเรื่องการออกพรกฉุกเฉินว่าอย่านำมาใช้เพื่อจัดการกับผู้ที่เห็นต่าง และรัฐบาลได้ส่งคนออกมาตอบโต้กับตน พร้อมทั้งยืนยันว่าจะไม่ทำอย่างเด็ดขาด แต่ยังไม่ทันไรรัฐบาลกลับส่งอีกคนออกมาข่มขู่ประชาชน โดยห้ามประชาชนโพสต์หมิ่นรัฐบาล มิเช่นนั้นจะโดนดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก มีโทษขั้นสูงจำคุกหนึ่งปี หรือปรับ สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เท่ากับเป็นการปิดปากประชาชน ห้ามวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลใช่หรือไม่ ทั้งที่ตลอดเวลาที่ผ่านมารัฐบาล ได้บริหารงานผิดพลาดมาโดยตลอด การวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเป็นสิทธิของประชาชนที่จะทำได้ตามระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นการข่มขู่ประชาชนจึงไม่ใช่สิ่งที่รัฐบาลควรจะทำ และสวนทางกับที่รัฐบาลได้เคยยืนยันไว้เอง นอกจากนี้ยังมีการจะดำเนินคดีกับเพจแหม่มโพธิ์ดำ ทั้งที่เพจนี้เป็นคนเริ่มเปิดเผยการทุจริตและการกักตุนหน้ากากอนามัย แทนที่รัฐบาลจะต้องขอบคุณเพจแหม่มโพธิ์ดำนี้ที่ช่วยเป็นหูเป็นตา สอดส่องการทุจริต และรัฐบาลควรจะต้องหาผู้กระทำผิดที่ทำให้หน้ากากอนามัย สองร้อย ล้านชิ้นหายไปมาลงโทษ ซึ่งถึงตอนนี้ก็ยังหาผู้กระทำผิดไม่ได้ แต่กลับมาเอาผิดและดำเนินคดีกับเพจแหม่มโพธิ์ดำที่เปิดเผยการทุจริต เหมือนต้องการปิดปากไม่อยากให้มีการเปิดเผยการทุจริต นับเป็นเรื่องที่ประชาชนรับไม่ได้อย่างมาก อีกทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังได้แจ้งความดำเนินคดีกับคนที่เปิดเผยข้อมูลหน้ากากอนามัย สองร้อย ล้านชิ้นที่หายไป โดยยังไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลการส่งออกหน้ากากอนามัย และใบอนุญาตส่งออกหน้ากากอนามัยทั้งหมดตามที่ตนเรียกร้องแต่อย่างใด การอ้างว่าเป็นสิทธิตาม บี โอ ไอ หรืออ้างลิขสิทธิ์เพื่อส่งออกในภาวะวิกฤตไม่น่าจะใช่เหตุผลเพราะที่ไต้หวันเองก็สั่งห้ามส่งออกหน้ากากอนามัยทั้งหมดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และล่าสุดสหรัฐก็สั่งห้ามบริษัท สาม เอ็ม ส่งหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า ไปให้ประเทศอื่น นอกจากจะส่งใช้ในประเทศสหรัฐเท่านั้น เป็นต้น ซึ่งถ้าไม่มีการเปิดเผยเอกสารการอนุญาตส่งออกหน้ากากอนามัยออกมา ป่านนี้ก็น่าจะยังคงส่งออกกันอยู่ โดยเป็นห่วงว่าข้าราชการที่นำเอกสารนี้มาให้ตนเปิดเผยจะโดนเล่นงานเช่นกัน นายพิชัยกล่าวอีกว่าแม้กระทั่งเรื่องการแจก ห้าพัน บาท ก็มีความพยายามที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่เปิดเผยว่ามีคนได้รับทั้งที่มีฐานะดี แต่คนลำบากกลับไม่ได้รับ แทนที่จะไปแก้ไขระบบการจ่ายเงินที่อ้างว่าใช้ เอ ไอ กลั่นกรอง แต่กลับมีการแจกเงินอย่างผิดพลาดมาก การที่ประชาชนเปิดเผยอาจจะต้องการชี้ให้เห็นว่าระบบคัดกรองของรัฐบาลที่มีปัญหาซึ่งรัฐบาลควรจะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขมากกว่าจะปิดปากคนเปิดเผย เพราะมีประชาชนที่ลำบากเป็นจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเพราะระบบคัดกรองของรัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพ รัฐบาลต้องเลิกแนวคิดที่จะปิดปากประชาชน และปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นเหมือนในอดีตได้แล้ว และที่ผ่านมาการปิดกั้นความคิดเห็นกลับทำให้รัฐบาลบริหารงานได้อย่างย่ำแย่ ในหลายกรณีหากไม่มีเสียงท้วงติงรัฐบาลก็ยังคลำหาทางออกไม่เจอ และเป็นห่วงว่าในอนาคตหากมีเรื่องการทุจริตในการอัดฉีดเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทที่รัฐบาลจะใช้ฟื้นเศรษฐกิจ ผู้เปิดเผยการทุจริตจะถูกดำเนินคดีอีกหรือไม่ และอาจจะไม่มีใครกล้าเปิดเผยเรื่องทุจริตอีก ทั้งนี้การที่รัฐบาลใช้เงินจำนวนมหาศาลโอกาสจะเกิดการทุจริตก็เป็นไปได้สูง อีกทั้งอาจจะมีการใช้จ่ายเงินอย่างไม่มีประสิทธิภาพ และอาจจะมีการเอื้อประโยชน์แก่คนบางกลุ่มด้วย นายพิชัยกล่าว ด่วนไฟไหม้เล้าไก่ปรินาเจ้าตัวเชื่อไม่มีทางไฟฟ้าลัดวงจร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดเหตุไฟไหม้โรงเรือนเลี้ยงไก่ เขาสนฟาร์ม อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กรมป่าไม้และสปก.ได้อายัดไว้ก่อนหน้านี้ของนางสาวปรินาไกรคุปต์ สสจังหวัดราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ โดยนางสาวปรินากล่าวว่าได้แต่อดทนเพราะไม่สามารถจะทำอะไรได้ และเข้าพื้นที่ไม่ได้ และได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าไฟไหม้ และชาวบ้านได้ประสานรถดับเพลิง มาฉีดน้ำควบคุมเพลิงจนล่าสุด เพลิงสงบแล้ว เบื้องต้นพบว่าไฟได้ไหม้จนได้รับความเสียหายหนึ่งโรงเรือน และบริเวณรอบโรงเรือน ส่วนสาเหตุของไฟไหม้ในครั้งนี้นั้น ยังไม่ทราบและไม่อยากจะคาดเดา แต่ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดไฟไหม้ในฟาร์มของตน ส่วนจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรหรือไม่นั้น นางสาวปรินายืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะตนได้แจ้งให้หยุดจ่ายไฟไปนานแล้ว ซึ่งขณะนี้ตนได้มอบหมายให้ทนายความเป็นผู้ตรวจสอบ เพราะก่อนหน้านี้รถกระบะในฟาร์มได้ถูกขโมยไปด้วยหนึ่งคัน
จตุพร รำลึก สิบ ปีเสื้อแดง ชูภารกิจต่อสู้เผด็จการเศรษฐกิจ ขูดรีดสูบเลือด เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกสาม นายจตุพร พรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช.กล่าวในรายการพิเศษวาระครบรอบ สิบ ปี สิบ เมษายน พฤษภา สองห้าห้าสาม ว่าตนเข้าใจสถานการณ์ของบ้านเมืองว่าขณะนี้เรากำลังต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า และตนพยายามประคับประคองเสนอทางออก ให้กับบ้านเมืองอย่างสร้างสรรค์ แต่ประวัติศาสตร์ สิบ ปี สิบ เมษายน สิบ ปี สิบเก้า พฤษภา สองห้าห้าสาม นั้นเป็นประวัติศาสตร์ที่สร้างความเจ็บปวดให้กับประชาชนเป็นจำนวนมาก พร้อมย้ำว่า เนื้อหาของเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบมีความตายร่วมร้อยกว่าชีวิต บาดเจ็บนับพันคน สูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วน และตลอดระยะเวลาร่วม สิบ ปีนี้ ตนได้ใช้เวทีรัฐสภา เวทีการชุมนุมเรียกร้องของพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง และการแถลงข่าว จนเป็นเหตุให้มีการยื่นถอนประกันตัวแทบทุกสัปดาห์ในขณะนั้น ดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆตนได้พูดไว้ครบถ้วนแล้ว และมีการบันทึกประวัติศาสตร์ของส่วนต่างๆไว้มากมาย การสดุดีวีรชน คารวะหัวใจนักสู้นั้นไม่ใช่การเริ่มสร้างความแตกแยกขึ้นใหม่ แต่บทเรียนความเจ็บปวดของ สิบ เมษายนและ สิบเก้า พฤษภาคม ห้าสาม ที่มีการเข่นฆ่าประชาชนที่มีความเห็นต่าง และตั้งข้อกล่าวหาตั้งแต่โค่นล้มสถาบัน เป็นผู้ก่อการร้าย พวกเผาบ้านเผาเมือง ซึ่งตนพูดเสมอว่าสาเหตุที่ยอมหนีหลังจากเกิดเหตุการณ์ เพราะต้องการ ยืนหยัด ทวงคืนความยุติธรรมให้กับคนที่ตายไป ให้กับคนที่เจ็บ และคนที่สูญสิ้นอิสรภาพ ซึ่งตนได้อธิบายให้กับพี่น้องที่ได้รับความเจ็บปวดในช่วงสิบกว่าปี นี้ เมื่อเรามีความเจ็บปวดก็ให้นึกถึงพี่น้องของเราที่อยู่ในเรือนจำ เมื่อเข้าไปในเรือนจำก็บอกกับพี่น้องของเราว่าถ้าเจ็บปวดให้คิดถึงพี่น้องที่เจ็บและตาย แม้ลืมไม่ได้แต่ก็ไม่ได้อยู่ ท่ามกลางความ อาฆาตแค้น แต่ อยู่ของพวกเรานั้น เพื่อต้องการอธิบายบทเรียนกับสังคมไทยว่า ไม่มีใครควรมาตายกับการเรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยกันอีก ประชาธิปไตยของประเทศไทยควรจะเป็นสันติ ประชาธิปไตยคือการเคารพในสิทธิเสรีภาพและ